ค่ะสวัสดีค่ะ มาหาเห็ดกันเนาะ นี่แต่ก็หามาแล้วสักพักนึงละ ลืมนึกขึ้นได้ว่าเออตัวตัวเองเอา กล้องมา เนี่ย เห็ดละโงก กำลังจะเก็บเห็ด เห็ดขี้กระเดือน อันนี้เห็ดอันนี้กินได้นะ กินได้ถ้ามันมีปอกมันต้องมีปอกของมันแบบเนี้ย มันจะต้องมีปอกเหมือนเห็ดละโงกอะ แต่ถ้าไม่มีปอกอย่าไปเก็บนะกินไม่ได้ เนี่ยมันต้องมีปอกแบบนี้ เนี่ย ถ้ามีปอกแบบเนี้ยกินได้ รสชาติจะคล้ายๆกับ เห็ดละโงกอะ คล้ายๆกับเห็ดละโงกเลย ไปไปหาต่อ เห็ดละโงกออกสองรอบละรอบนี้รอบที่สาม โน่น ไป กล้องสั่นหน่อยนะ ไม่ได้เอาขาไม่ได้เอาขาจับกล้องมา ใช้มือ อ้าย เห็ดน้ำหมาก ไปไปดูอีกสิ อันนี้เข้าป่าคนเดียว หลังจากไม่ได้เข้ามาได้ สามสี่วันแล้วมั้ง นู่น อีกดอกอีกดอก อันนี้เห็ดละโงกขาว อ่ามีดอกเดียว เห็นอยู่บ่ นี่ เห็ดละโงก ไป ดูที่อื่นต่อ หมดแล้วมั้ง ไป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 ดูมองอื่น โอ้ยโอ้ยน้ำเกาะ ตะกร้าก็จะรุดจากเอว กล่องสั่น กล่องสั่นหน่อยเดี๋ยว มาได้เอาขาจับมา